ติดใน top chart top 10 smartphone worldwide เลยนะเว้ย
เอาแน่นอนครับ
ให้มันรู้เถอะมั่ง
นี่ การใช้ข้ามปี
ชอบมาก
การใช้ข้ามปี
การใช้ข้ามปี
กิน
โอ้โห ฝาอ้วนๆเลย แล้วโอ้โหทำเลยนะ ลง Android ว่าแล้ว แต่ได้ดีดีว่าที่มาได้ ดีดีไปมาได้
ไม่ลง Android พี่ผมไป HTC ได้ตั้ง 3,000
ไม่สนใจมันแล้ว
ให้ลองฟังเล่นๆนะครับเพลง
ไม่จ่ายไปแล้วนะ เห็นข้างหลังมันพูดที่อะไรก็เปลี่ยนความคิดหมดเลยใคร
ผมเนี่ยใช้แต่วันเอส เหมือนกัน นี่เราลอง มีแต่รุ่นนี้ ยก HTC 8X นะครับ WindowsPhone 8X แม่เจ้า โอเค
แม่ง
ค้าง
อ๋อเสียงอยู่เหรอ
<laughs> ก็ เอาง่ายนะครับ มันก็คือผู้พี่ของ 8S เมื่อกี้นะครับ ตัวใหญ่ใจดีหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เมื่อมันเป็น Windows Phone ระดับตัวท็อปเนี่ยก็คือว่ามันจะได้สิ่งที่แปลกไปก็คือหน้าจอ 4.3 นิ้ว กล้องหน้านะครับ มีกล้องหน้าด้วย กล้องหน้าขนาด 2.1 ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือชัดที่สุด แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างของ 8X นะครับ คือดีกว่าทุกด้านของ 8S เลย นะครับแต่การประกอบนั้นเหมือนกัน
พี่บอดมีคนศรัทธาในลูเมียด้วยอ่ะ
นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ
เดี๋ยวเมียก็กี่ศรัทธาในลูเมีย920
นะครับ
เฮ้ยเขา
เดี๋ยวรอพบรีวิวตัวจริงนะครับว่าเดี๋ยวนี้ก็
จริงนะเนี่ย นี่คือคำถามที่กี่ถามด้วยว่าทำไมถึงไม่เอา 8X
สถานการณ์ใช้งานก็ถือว่าน่าพอใจอย่างยิ่งนะครับ
มันบอกอย่างเงี้ย
ถึงแม้อาการจะรูปติดติดคำๆอะไรเงี้ยครับ
ลายยาวเลยใช่ไหม
แต่เฟิร์มแวร์ที่เห็นนี้คือของจริงนะครับ ของจริง
มาเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มไงแล้วกี่แบบ พูดไม่ออก
มาครบโอเคครับ
แล้วแบบโอเคอยากทำ
เขาศรัทธาแรง
ก็สำหรับตัวสเปคเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูที่บทความได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้นะครับ สำหรับการรีวิวก็ประมาณนี้ครับสำหรับ HTC 8A Windows 8S และ
แล้วไอ้ตัว
Windows 8X นะครับที่ผ่านไปนะครับ
ตัว